สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเอกนะครับจะมาแนะนำวิธีการถอดหน้ากากของรถ Isuzu All New นะฮะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะขั้นตอนวิธีการถอดรุ่นนี้ถอดไม่ยากนะครับ ถอดชิ้นแอร์ล่าง เราจะมีน็อต2ตัวนะ เราจะถอดด้วยโยกได้เลย ไปฉุกเฉินนะฮะ อันนี้ เรียบร้อยครับ